เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเข้าสู่ยุคของดอกไม้เวทมนต์กันนะฮะซึ่งไอ้เจ้าดอกไม้เวทมนต์อันนี้เนี่ยฮะมันก็สามารถเปลี่ยนจากไอเทมธรรมดาให้เป็นไอเทมพิเศษได้โอเคป่ะฮะเช่นเราโยนต้นไม้เข้าไปในนี้ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เป็นต้นไม้วิเศษลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วไอ้เจ้าต้นไม้อันนี้เนี่ยฮะมีประโยชน์มากมายในอนาคตฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ
<laughs> ไร้สาระเหลือเกินฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแทนก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์ FTB Skies กันต่อนะฮะหรือมันก็คือซีรีส์ Sky Block แบบ Mod Pack นั่นเองนะฮะอันนี้พ่อค้าขายเมล็ดพันธุ์ของเราก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะฮะอยู่ในดวงไฟของวิญญาณนะครับ <laughs> อากาศมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลากลางคืนอากาศมันหนาวเราเป็นห่วงเขานะฮะแหมซะเหลือเกินอ่ะคลิปนี้ทำอะไรฮะคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกี่ยวกับ mod ดอกไม้เวทมนต์กันนะฮะซึ่งมันก็อยู่ใน quest เหมือนกันแล้วเราก็ไม่ได้เล่นสักทีนะฮะมันเป็น mod บอก mod อยู่ไหนอะ quest มันเยอะเหลือเกินนี่ตรงนี้ฮะ quest ดอกไม้เวทมนต์โอเคป่ะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยฮะมันก็เริ่มจากดอกไม้ธรรมดาใช่ไหมฮะแล้วเราก็ต้องมานั่งหาดอกไม้วิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะต้องหาดอกไม้วิเศษให้ครบทุกแบบก่อนโอเคป่ะฮะแล้วเราก็จะต้องค่อยๆเนี่ยมานั่งทำเวทมนต์แบบอะไรประมาณนี้นะฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ฮะเดี๋ยวมาทะเลาะกับดอกไม้เวทมนต์กันดีกว่าโดยเบื้องต้น ผมเริ่มรำคาญไอ้เจ้าอันนี้แหละคือเข้าใจไหมเดินชนทีไรปึ๊กอย่างเงี้ยแล้วแบบชนทุกครั้งเลยอ่ะเอ้ยรำคาญ แต่ก็ยังไม่แก้ไขนะเอ้ยอันนี้จริงจังขอแก้ไขไอ้เจ้าโคมไฟแป๊บนึงคือเดินผ่านทุกครั้งแล้วก็รำคาญทุกครั้งเลยฮะขอคั่นรายการแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ขอคั่นรายการแป๊บนึงไม่มันน่ารำคาญจริงๆนะฮะแป๊บนึงนะฮะเนี่ยฮะทุบออกแป๊บนึงแล้วเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้แล้วก็แปะโคมไฟอย่างนี้ นั่นแหละมันจะเนี่ยมันจะได้แบบไม่เดินชนเข้าใจป่ะแล้วเดินชนแล้วมันก็กระปกกระแป๊กกระปกกระแป๊กอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยตรงนี้รำคาญมากเลยฮะ ย้ายมาฝั่งนี้แทนแล้วกันเรียกว่าเป็นโคมไฟที่น่ารำคาญที่สุดใน3โลกนะฮะแล้วก็ไม่แก้ไขสักทีโอเคกลับมาเรื่องดอกไม้ของเรากันต่อแล้วกันฮะดอกไม้เวทมนต์เนี่ยฮะมันเป็นของ mod Botania นะฮะโบทา สะกดยังไงเนี่ย Botania ซึ่งสิ่งแรกจะต้องทำฮะนั่นก็คือผงวิเศษตาล่มชูชีพอันนี้โอเคป่ะฮะมันคือปุ๋ยวิเศษนะฮะก็วิธีการทำปุ๋ยก็ไม่ได้ยากอะไรเอา bone meal มา1อันนะฮะแล้วก็สีย้อมอะไรก็ได้โอเคฮะดังนั้นเดี๋ยวเราไปเอา bone meal แป๊บหนึ่งนะฮะ bone meal เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วนะฮะแต่จำไม่ได้ว่า bone meal อยู่ไหน เอานะเดี๋ยวค่อยทำระบบเก็บของดีๆฮะสักวันเอาจริงสัญญาภายในประมาณ 2-3 episode นี้แหละฮะเราจะทำระบบเก็บของดีๆโอเคป่ะฮะโอเคนี่ไงเราก็ได้ bone meal มาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปทำปุ๋ยเลยแล้วกันฮะ ทำไมมันดูหมอกลงอ่ะแป๊บหนึ่งนะฝนตกอีกแล้วเหรอฝนตกในเกมป่ะฝนตกอีกแล้วว่ะอ๋อ คือพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยมันยังมีไอ้เจ้า โอ้ยลำบากจังคือพื้นที่ตรงนี้นะฮะมันยังมีไอ้เจ้าแท่งตรงนี้อยู่ ทุบทำไมล่ะ <laughs> ทุบทำไมเรามันมีไอ้เจ้า rain shield ตรงนี้อยู่โอเคป่ะฮะซึ่งพอแปะปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ฝนไม่ตกในพื้นที่แถวนี้ไงแต่ปัญหาคือโรงงานข้างหน้าของเราตรงนี้เนี่ยฮะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยฝนตกโอเคป่ะฮะแล้วพอฝนตกมันก็น่ารำคาญแล้วมันก็กระตุกแล้วเวลาเราอยากจะ craft item ทีเนี่ยมันก็แบบนะ rain shield เนี่ยวิธีการ craft มันอาจจะดูเหมือนไม่ยากนะฮะแต่อ้าว มันอาจจะดูเหมือนไม่ยากนะแต่ปัญหาคือเราไม่มีไอ้เจ้าแท่งไฟนี้โอเคป่ะฮะเราไม่รู้จะไปหาไอ้เจ้าแท่งไฟนี้จากไหน คือเข้าใจไหมเรามีแต่ไอ้ผงแท่งไฟแต่เราไม่มีไอ้เจ้าแท่งไฟซึ่ง แท่งไฟมันหามัน craft จากไหนได้หรือเปล่าขอดูแป๊บนึงนะแท่งไฟมัน craft จากไหนได้เนี่ยแท่งไฟมัน craft ไม่ได้เลยเห็นป่ะฮะมันไม่สามารถเอาผงมาอัดเป็นแท่งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดังนั้นก็ อ่ะตามนั้นฮะเอา lapis ออกมานะฮะแล้วก็เอามา craft ยังไงนะแบบนี้ป่ะแล้วก็แบบนี้ฟึบโอเคฮะเราก็ได้ปุ๋ยเรียบร้อยฮะ16อันเพียงพอไหม น่าจะพอแหละฮะนอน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  ซึ่งไอ้พวกดอกไม้เวทมนต์เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะมาพื้นที่บริเวณด้านขวาตรงนี้ละกันเพราะว่ามันโล่งดีนะฮะนี่ฮะเราเอาปุ๋ยวิเศษเนี่ยฮะปืดไปที่พื้นเลยนี่ไงแล้วมันก็จะมีดอกไม้ออกมานะฮะแล้วก็ทุบนะฮะ นี่ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วก็ทุบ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 โอเคฮะทำไปเรื่อยๆ สนุกเขาแหละสนุกเขาแหละนั่นแหละฮะเราต้องสะสมดอกไม้ให้ครบทุกสีโอเคป่ะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าครบแล้วหรือยังก็เนี่ยฮะเดี๋ยวมานับกันว่าครบ16สีไหมนะฮะมาดูกันสิครับว่าครบหรือเปล่าถ้ามันมีครบ16อันก็คือครบนั่นแหละฮะแต่ถ้าไม่ครบก็คือไม่ครบนะฮะไม่น่าถาม9แล้วก็10 11 12 3 14 15 16โอเคครบ16สีเรียบร้อยครับตบมือ ดังนั้นฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ <laughs> ใจเย็นจะรีบจบไปไหนล่ะตอนนี้เราได้ดอกไม้แล้วถูกต้องป่ะฮะเดี๋ยวมาขยายพันธุ์มันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเราก็อะไรเนี่ย สติ๊กอีกแล้วน่ารำคาญไอเทมนี้มากเลย มุกก็มุกเดิมๆนะฮะเอาดอกไม้มาแปะไว้ ยังไงดีดอกไม้แปะไว้ตรงนี้แล้วกันฮะอย่างละสีแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยายพันธุ์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะเราก็แปะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ปึ๊บดูสิฮะครบ16อันหรือเปล่า9 10 11 12 13 14 15 16ครบ16อันเรียบร้อยสวยงามแล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะ ไม่แน่ใจนะเอาวนมิวคลิกขวาได้เลยฟึบ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะมันแพร่อย่างนี้เลยเหรอ มันเป็น Update ใหม่เหรอ <laughs> ไม่รู้โอเคคือเนี่ยพอคลิกขวาปุ๊บนี่ไงแล้วมันก็แพร่ออกมาอย่างนี้ด้วยโอ้ โอเคฮะดังนั้นฮะเราก็จะนี่สะสมดอกไม้ไปเยอะๆนะฮะสีน้ำตาลไม่ค่อยมีใช่ไหมนี่ <laughs> สนุกเขาแหละสนุกเขาแหละเนี่ยฮะแล้วถ้าเกิดเรามีดอกไม้สีไหนบ้างเราก็เอามาแปะที่พื้นเอาไว้แบบนี้ก่อนแปะที่พื้นแบบนี้โอ้มันดูเกะกะฮะทำถุงเก็บดอกไม้ดีกว่าซึ่งไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ pot ปะพอนอ๋อ pouch นะฮะก็คือเนี่ยฮะถุงใส่ดอกไม้โอเค ซึ่งมัน craft ยังไงนะก็คือขนแกะแบบนี้แล้วก็ดอกไม้อะไรก็ได้ปะ มัน craft ยังไงเนี่ย อ๋อโอเคต้องใช้กลีบดอกไม้อ๋อโอเคฮะดังนั้นฮะเอาดอกไม้มาครับแบบนี้เอากลีบดอกไม้ก่อนอ๋อมันเป็น Update ใหม่นะฮะซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเล่น mod อันนี้เก่าๆก็จะรู้นะว่าเป็น mod ที่ลำบากมากนะฮะแต่ว่ารู้สึก Update ใหม่เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะฮะ นี่ฮะเราก็ได้ถุงเก็บดอกไม้เรียบร้อยเราก็เปิดปุ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยฮะโอเคประหยัดพื้นที่ของดีของดีของดีแป๊บหนึ่งนะ ดอกไม้สีเหลืองเรายังขาดดอกไม้สีเหลืองอยู่ฮะดังนั้นดอกไม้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 อ่ะไปเอาดอกไม้ก่อนฮะ เย่ เย่ อยากจะกด vein mining เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวดอกไม้หายหมดเนี่ย พูดไม่ขาดคำเลย แล้วมันก็เข้ามาใน โอเคฮะแล้วมันก็เข้ามาในถุงพอดีเลย โอเคเดี๋ยวขอขยายพันธุ์แป๊บหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าเรามี bone meal ที่เยอะมากๆนะฮะดังนั้นเดี๋ยวผมคิดว่าเราทำดอกไม้ให้มันเยอะๆทีเดียวไปเลยดีกว่าเอา bone meal ออกมาเพิ่มเติมอีกฮะโอ้ย jetpack แป๊บหนึ่งนะฮะมันกดตัวอะไรเพื่อให้มันห้อยอยู่กลางอากาศได้นะตัว K เหรอไม่ใช่ตัว H ตัว G อ๋อนี่ไงโอเคฮะกดตัว G มันจะได้แบบห้อยอยู่กลางอากาศได้เข้าใจไหมงั้นแบบชีวิตลำบากลำบากนะฮะและถ้าเราเกิดเราอยากได้ bone meal เพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะเราล่อนแร่มันได้ bone meal ปะแป๊บหนึ่งนะ เราหา bone meal จากไหนนะ bone meal มันได้จากการล่อนใช่ไหมมันต้องได้ bone meal ดิ bone meal อยู่ไหนเนี่ยนี่ผมตาถั่วอีกแล้วเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะ bone meal อยู่ไหนอะมันต้องมี bone meal สิ bone meal มันไปอยู่ไหนฮัลโหลโอเคขออนุญาตตาถั่วอีกรอบแป๊บหนึ่งนะฮะ bone meal <laughs> bone meal bone meal อยู่ไหนอะ จริงจัง อ๋อนี่ ขอโทษแล้วกันที่ตาถั่วโอเคป่ะดังนั้นฮะดอกไม้อันไหนที่เรามีน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะออกมาข้างล่างตรงนี้แล้วเราก็แปะไปเย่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 แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้อาหารมันฮะนี่ bone meal bone meal bone meal ฮะสีขาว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 ม่วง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  มันเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว แดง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  ใช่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 เหมือนคนโรคจิตอะฮะใช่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 ชมพูสีเขียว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 อ่ะฟ้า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  เหงาแหละฮะต้องเข้าใจนิดนึงคนนอนน้อยมันก็จะประมาณลักษณะแบบนี้แหละฮะโอ้ดอกไม้ bone meal ไม่หมดไม่กลับบ้านคือ bone meal ไม่เยอะอะฮะ ก็ละเลงไปเลยแล้วกันและหลังจากนั้น vein mining ฮะปิ้ว ปิ้ว โอเคเห็นป่ะฮะมันดูสะอาดลูกตามากฮะดอกไม้ที่เหลืออยู่ไหนฮะมันก็เข้ามาในถุงไงแล้วถุงอันนี้ฮะไม่ใช่ถุงธรรมดาด้วยฮะมันก็หรืออาจจะเป็นถุงธรรมดาแป๊บหนึงนะฮะอยากรู้ว่าไอ้เจ้าถุงอันนี้เนี่ยฮะมันสามารถเก็บดอกไม้ให้เราได้กี่ดอกเฮ้ยอันนี้น่าสนใจฮะเอาจริงเป็น item ที่ว่าเราไม่เคยใช้เลยเพราะมันใช้ยากนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ฮะขออนุญาตเอาออกมาใช้หน่อยแล้วกันอ่ะสีน้ำตาลนะฮะเอาออกมาเลยฮะ โรคจิตฮะเย่ไหนดูซิมันสามารถเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่ฮะมันสามารถเก็บได้สูงสุด64ดอกอ๋อโอเคนึกว่ามันจะเก็บได้แบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างงี้ไงนะฮะเอาซูมเอาเป็นว่าถุงดอกไม้อันนี้มันก็โอเคอะนะมา quest ต่อไปกันเลยแล้วกันฮะซึ่ง quest ต่อไปฮะเราต้องทำไอ้เจ้า petal ก็คือเหมือนแบบที่แท่นปรุงดอกไม้อะนะฮะผมขอเรียกว่าแท่นปรุงดอกไม้แล้วกันเพราะว่ามันคล้ายๆเหมือนแท่นปรุงยาแต่ว่าอันนี้มันสำหรับปรุงดอกไม้อะแท่นเวทมนต์ดอกไม้และนิดนึงนะฮะผมเริ่มรำคาญไอ้เจ้าเอฟเฟกต์กระโดดและมันกระโดดสูงสูงเหลือเกินนะฮะดังนั้นฮะผมจะเอาเอฟเฟกต์กระโดดออกมานะฮะเอฟเฟกต์กระโดดนี่ jump boost เอาออกมาเลยฮะใส่มาในขวดนี้นะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องการน่ารำคาญและหลังจากนั้นฮะนี่เราใส่อันนี้แทนเป็นเอฟเฟกต์อันนี้ฮะที่ทำให้เราตกช้าลงโอ้อันนี้น่าสนใจฮะคลิกขวาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยเย้แล้วคราวนี้เวลาเราใส่ jetpack นี่ดูน่าสนใจดูนะสมมุติเรา jetpack วิวแล้วเราก็ค่อยๆร่วงลงอย่างช้าๆฉลาดตบมือ ของดีเนี่ยมันเป็นการประหยัดเชื้อเพลิงมากเลยนะเนี่ยเวลาลงก็ค่อยๆลงอะไรประมาณนี้ไงอ๋อไม่โดน fall damage โอ้ฉลาดเลิศกลับมาเรื่องแท่นปรุงดอกไม้ของเรากันต่อนะฮะก็ไม่ได้ครับยากอะไร ใช่ไหม มันปรุงยังไงนะมันคราฟยังไงนะอย่างนี้ป่ะไม่ใช่ โอ้ยโอเคเริ่มต้นก็คือมันต้องทำประมาณแบบนี้ใช่ไหมฮะเอ้ยแท่นปรุงยาหิน ไม่สวยงามฮะเอาแท่นปรุงยาสีขาววันนี้ดีกว่าเป็นแบบควอตแล้วกันนะฮะเอ้ยมันสวยกว่าใช่ไหมมันคือบล็อกอะไรเนี่ย บล็อกอะไรเนี่ย มีแท่นปรุงยาด้วยบล็อกอะไรบ้างอ่ะไหนดูสิฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่บล็อกอะไรอ่ะดูจากสภาพแล้วใช้ cobblestone ไปก็ได้ โอเคฮะเราก็ได้แท่นปรุงยาเรียบร้อยเย้ ซึ่งแท่นปรุงยาผมขออนุญาตโยนไว้ตรง แหมฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันรับของรางวัลเย้เย้เย้นะฮะแล้วเราก็ได้อะไรมาด้วยได้เห็ดมานะฮะฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะแล้วเราก็ได้อะไรเนี่ย tiny potato what อ๋อน่ารักเหลือเกินอ๋อน้อง <laughs> น้องกระโดดได้ด้วยพอเราคลิกขวาดูนะจิ๊บ อ๋อมันเป็นดอกไม้เวทมนต์นะอันนี้ก็คือแบบมันฝรั่งพิเศษนะฮะอ๋อ เวลาจะปรุงยาทีก็แบบติ๊ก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 นะฮะน่ารักโอเคมา quest ต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเราจะต้อง เฮ้ยเจ้าหลอดโอ้ตกใจหมดเลย ขอโทษแล้วกันนะเราเอาแมวไว้ไหนดีไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมนะฮะก็แบบเป็นเครื่องรางอะไรอย่างนี้ไงปกติแล้วเวลาเล่นเกมก็จะต้องมีแมวถูกต้องป่ะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติผมเอาแมวไว้ในสตูดิโอจริงๆคิดสภาพนะแมวมันคงจะกัดสายไฟคอมพิวเตอร์แล้วผมก็คงจะฆ่าแมวทิ้งนะฮะ เอาคิดสภาพดิแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซนถูกต้องป่ะล่ะฮะโอ้นี่อะไรเนี่ย นั่นแหละแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซนดังนั้นก็แบบถ้าเกิดเราเอาไว้ในห้องทำงานที่มีสายไฟเยอะๆแมวมันจะงับสายไฟเอาได้นะฮะ น่าจะได้มีตบกันนะฮะเอาจริงๆนะต้องตบแมวใช่ไหมตบตัวเองก็ได้นี่แน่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  <laughs> เอาสาระมีอยู่จริงฮะเดี๋ยวทำสาระมากเลย quest ต่อไปฮะเขาให้เราทำตัวปั๊ม mana โอเคป่ะฮะซึ่งวิธีการปั๊ม mana ที่ง่ายที่สุดก็เราจะใช้อันเดิมของเรานะฮะ Endoflame นะฮะอันแน่จะเล่นมุก Endofinic เลยสิอ่ะ Endoflame ฮะเราก็จะต้องทำลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ยต้องใช้ดอกไม้สีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีเทาอ่อนนะฮะโอเคเตรียมของแป๊บหนึ่งซึ่งสีน้ำตาลนะฮะโอเคฮะเราก็ได้ดอกไม้สีน้ำตาลมาเยอะมากๆแล้วก็มีอะไรนะสีเทาอ่อนใช่ไหมฮะ light gray ก็ตรงนี้ นะฮะเอาออกมาประมาณอย่างนี้ แล้วก็สีอะไรอีกนะลืมสี แดงโอเคฮะเอาสีแดงออกมาด้วยฮะก็เอาอย่างนี้ไว้อย่างนี้ก่อนโอเค แล้วก็สีแดงนะฮะ และเนื่องจากว่าเราต้องการสีจำนวนมากนะดังนั้นรอแป๊บหนึ่งผม นี่ฮะขอแปะไว้อย่างนี้ก่อนฮะนี่เราแค่ยืนอยู่เฉยๆฮะข้าวมันก็โตได้ฮะเพราะว่ามันเนาะความสามารถพิเศษฮะอันนี้ไม่ได้ปรับ random game tick speed นะฮะใจเย็นๆมันเป็นเอฟเฟกในตัวเราอ่ะก็คือแบบพอเราอยู่ใกล้ๆพืชแล้วแบบพืชมันจะได้รับ bone meal อัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดซะว่ามันเป็นความสามารถในการสลัดขี้ไคลแล้วกันฮะยี่สกปรก <laughs> นั่นแหละฮะอะไร something อะไร แป๊บหนึ่งนะฮะ แบบแป๊บหนึ่งนะฮะมีงานเข้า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 ตัวนี้อีกแล้วนะฮะ โอเคเราก็ได้ end stone เพิ่มเติมคือเข้าใจไหมในบล็อกไอ้เจ้า budding อันนี้เนี่ยฮะมันมีโอกาสสำหรับ mod อันนี้นะโอเคป่ะมันมีโอกาสที่ว่า Endermite มันจะเกิดนะฮะแล้วถ้าเกิดเราฆ่า Endermite เนี่ยฮะเราก็จะได้ end stone ลักษณะคล้ายแบบนี้ซึ่ง end stone ก็เอาไปปั๊ม end stone ได้ว่ากันไปนะฮะโอเคฮะเรา อะทำไงดีฮะโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งเกะกะนะฮะไม่เอาไม่เอาโยนทิ้งอีโอเคเราก็ได้เมล็ดมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะฮะเรามาเริ่มปรุงยามาเริ่มปรุงดอกไม้กันดีกว่านะฮะไม่ใช่ปรุงยามันคือปรุงดอกไม้ขอถังน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะยืมถังน้ำหน่อยครับคุณครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะฮะก็คือ เริ่มรำคาญ jetpack ละเอาน้ำใส่เข้าไปแบบนี้โอเคแล้วก็ตามสูตรอันนี้เลยฮะเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะมันต้องใช้ดอกไม้สีน้ำตาล2แล้วก็แดง1เทา1ก็โยนเข้าไปในนี้ได้เลย น้ำตาล2ปิ้วปิ้วแดง1น้ำตาล ผมพูดอะไรผิดไปเนี่ย <laughs> แดง1เทา1นะฮะแล้วก็โยน wheat เข้าไปเมล็ดอะฮะเมล็ด wheat seed เย่แล้วเราก็ได้ดอกไม้มาเรียบร้อยขอบคุณครับอันนี้คือแค่อันเดียวนะฮะทำมาหลายๆดอกเลยฮะเย่มันจะมีอีกหนึ่งเทคนิคเหมือนกันฮะถ้าเกิดสมมติเราจะ craft สูตรเดิมเนี่ยฮะเราก็แค่เพียงเอามือเปล่าเนี่ยคลิกขวาฟึบเห็นป่ะฮะแล้วของเนี่ยมันก็จะครบเหมือนเดิมแล้วเราก็โยนดอกไม้โยนอะไรล่ะโยนเมล็ดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรวดเร็วอีกรอบหนึ่งนะฮะเอามือเปล่าคลิกขวากึ๊บและโยนเมล็ดเข้าไปทุยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะพอใจฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคแล้วเราก็ได้ Endoflame มาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราเอา Endoflame มาแปะไว้ตรงไหนดีฮะเอามาแปะไว้บริเวณด้านขวาตรงนี้นะฮะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะไปสิ คือก็ลืมไปว่าเรามีเอฟเฟกต์ตกช้านะฮะโอเคฮะก็มาตรงนี้ เย้ งึบ แปะไปเลยฮะแปะไปเลยฮะหนึ่งตึ้งตึ้งแปะไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะนี่นี่นี่แปะไปก่อน อะไรประมาณคล้ายๆแบบนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเอาเชื้อเพลิงด้วยซึ่งเชื้อเพลิงเนี่ยฮะเราจะใช้เป็นบล็อกถ่านนะฮะซึ่งถ่านอยู่ไหนอีกนี่ฮะบล็อกถ่านเอาออกมา เอาถ่านออกมาเยอะๆเลยเยอะๆๆๆแล้วก็อัดบล็อกให้เรียบร้อยฮะ คือถ่านเอาจริงๆนะฮะมันต้องใช้เยอะขนาดนี้ไหมมันก็แบบทำมาเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องทำบ่อยเข้าใจไหมฮะเพราะว่าอะไรฮะขี้เกียจนะฮะโอเคแล้วของรางวัลปึ๊บปึ๊บมันคือของรางวัลอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ overgrow seed แป๊บนึงนะมันคืออะไร ขออนุญาตโซนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเมล็ดนี้มันคือเมล็ดอะไรมันคงไม่ใช่เมล็ดแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรอกมั้งนะฮะดังนั้นขออนุญาตโซนแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเอ้ยอันนี้เอาจริง จำไม่ได้มันทำอะไรได้ไม่รู้เดี๋ยว โอ้ยมันตกช้าเหลือเกินสรุปแล้วมันเป็นความสามารถที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตกช้าเนี่ยฮะโอเคฮะเรา มันทำอะไรได้ขอดูแป๊บหนึ่งนะ เมล็ดอันนี้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ overgrow seed มันทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันขออนุญาตสนแล้วกันฮะ อ้าว เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้มันลองแปะดูนะ1 2 3ฟึบ เอ้าไม่ได้เหรอฟึบเอ๊ะ อ๋อมันโถก็นึกว่ามีอะไรนะตื่นเต้นนึกว่ามันจะเป็นแบบต้นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างนี้อันนี้มันเป็นเหมือนกับดินที่มีประโยชน์ ด้านใดด้านหนึ่งไม่รู้มันมีประโยชน์ยังไงเนี่ย <laughs> ทำให้สีหญ้ามันเปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้สินะอ๋อนี่อ่าน enchant soil ก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดเราเอาดอกไม้เนี่ยฮะวางไว้ข้างบนมันจะสามารถปั๊ม mana ได้อ๋อโอเค อาจจะเป็นของดี เอาจริงนะฮะเราทำดอกไม้ Endoflame อันนี้มาแล้วดังนั้นใช้ไอ้เจ้าดอกไม้อันนี้ไปเถอะมา quest ต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะ quest ต่อไปเนี่ยฮะเราจะต้องทำดอกไม้ Pure Daisy นะฮะซึ่งเป็นดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์มากๆเลยฮะก็วิธีการ craft ก็แน่นอนมันต้องใช้ดอกไม้สีขาวดอกไม้สีขาวนะพูดไม่ชัดแล้วนะ <laughs> พูดไม่ชัดแล้วนะตอนนี้ดอกไม้สีขาวปึ๊บนี่ฮะเราก็จะทำประมาณแบบนี้นะฮะใส่ดอกไม้เข้าไปฮะ1 2 3 4แล้วก็โยนเมล็ดเข้าไปปึ๊บโอเค ทำเพิ่มอีกหนึ่งอันปึ๊บขอบคุณครับแล้วก็รับของรางวัลฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือจริงๆดอกไม้ทำแค่อันเดียวมันก็เพียงพอแล้วล่ะนะฮะโอเคลงมาตรงนี้นะฮะแปะดอกไม้ไปแล้วก็เว้นไว้ประมาณนี้นะฮะ ตึ๊บแล้วก็แปะบล็อกได้เลยฮะ เนี่ยไอ้ดอกไม้อันนี้เนี่ยฮะมันจะเป็นดอกไม้วิเศษที่ว่ามันจะแปลงจากบล็อกหินธรรมดาให้มันเป็นของที่ไม่ธรรมดาได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ฮะเราก็จะแปะไปแบบนี้จึ๊บจึ๊บรวมถึงไอ้นี่ด้วยเช่นกันฮะไม้อะเราก็แปะไปคือมันใช้ไม้อะไรก็ได้โอเคป่ะฮะแปะไปเลยฮะเนี่ยแล้วรอบๆเนี่ยบล็อกเนี่ยมันจะมีสีขาวฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้นั่นก็หมายความว่ามันกำลังแปลงรอแป๊บหนึ่งซึ่งมันก็สามารถแปลงได้หลายอย่างเห็นป่ะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถแปลงจาก packed ice ธรรมดาให้กลายเป็น blue ice ได้แปลงจาก netherrack ให้กลายเป็นหินอ่ะมันก็แปลงได้หลายอย่างนะฮะมีอะไรกันนี่ไงที่เรากำลังทำอันนี้อยู่ก็คือเนี่ยฮะหินธรรมดาให้กลายเป็น living rock ซึ่งดูจากสภาพก็ไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วล่ะมั้งนะฮะแปลงจากน้ำให้กลายเป็น snow ก็ดีฮะ แป๊บหนึ่งนะอันนี้ไงเราได้ living rock แล้วโอเคมันอาจจะดูขาวๆนิดนึงนะฮะกึ๊บอ่ะปิดนี่ไงฮะ นี่ไงแล้วไม้อันนี้มันก็กลายเป็น living wood เรียบร้อยโอเคฮะทุบเลยฮะจึ๊บ อ่ะอีกหนึ่งอัน อ่ะ รอแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งแล้วก็มีดอกไม้ที่ว่าล่องลอยอยู่อย่างนี้ด้วยอ่ะโอเคฮะก็แปะแปะไปฮะตึ๊บตึ๊บแปะเยเยเย เออเออเออผมเริ่มรำคาญไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ตกจากที่สูงช้าแล้วเอาออกไปฮะแป๊บนึงนะslow falling ใช่ไหมเอาออกไปเลยฮะเกะกะเกะกะ เนี่ยคือแบบขอตกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังดีสักกว่าเข้าใจป่ะฮะอ๋อเฮ้ยขอโซนอีกหนึ่งอย่างฮะแล้วไอ้เจ้าเอฟเฟกต์อันนี้แหละฮะ levitation ก็คือเราจะลอยกลางอากาศเลยหรือเปล่าเนี่ยอ่ะลองดูนะโซนนะโซนนะลองดูนะ1 2 3ปึ๊บ เอ๊ะเราไม่ได้ลอยเหรอ levitation แล้วอะไรลอยอ่ะหรือว่า monster ที่เราตบเขาจะลอยลองตบดูนะฮะเฉดคืออะไรไม่รู้ตึ๊บตึ๊บเอ้ย <laughs> น้องลอยได้ <laughs> เพื่อเฮ้ยอ่ะเอาเอฟเฟกต์ออกไปเลยฮะ โอเค แล้ว quest ต่อไปฮะเขาให้เราทำคาถาวิเศษนะฮะซึ่งคาถาวิเศษเนี่ยก็คือต้องใช้ living wood ที่เป็นแท่งยังไงเนี่ย living wood แป๊บนึงนะ living wood วางแบบนี้เหรอกึ๊บโอเคฮะเราก็ได้แท่งไม้มาโอเคฮะทำมา แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีคาถาได้ผมใส่เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวแทนแล้วกันฮะนี่มันก็จะเป็นคาถาลักษณะคล้ายแบบนี้ เป็นความสุขเฉพาะตัวฮะจะเอาสีอะไรก็ได้นะฮะ โอเคเราก็ได้คาถาเรียบร้อยฮะรับของรางวัลปึ๊บและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะต้องทำบ่อเก็บเวทมนต์แล้วก็ตัวยิงเวทมนต์ด้วยเช่นกันซึ่งบ่อเก็บเวทมนต์ก็แป๊บนึงนะก็ค้าแบบนี้ฮะเสร็จแล้วฮะ mana pool เย่ <laughs> มันช่างง่ายเสียเหลือเกินแล้วก็อีกอันนึง mana spreader นะฮะวิธี craft ก็ ไม้พอโอเค mana spreader ลักษณะคล้ายแบบนี้ โอเคฮะรับของรางวัลฮะจึ๊บจึ๊บขอบคุณครับโอเคฮะแล้วเราก็ได้ quest อะไรงอกมาเต็มเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะรับของรางวัลฮะชืบชืบโอเคฮะรับของรางวัลอีกฮะชืบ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 รับของรางวัลฮะชืบชืบ โอ้เป็นการรับ quest ที่น่าตื่นเต้นมากเอ๊ะแป๊บนึงนะ quest เราเสร็จหมดหรือยัง อู้ แป๊บนึงนะเฮ้ย quest อันนี้เสร็จหมดแล้วอู้น่าสนใจฮะนี่ฮะของรางวัลเต็มเลยโอเคอ่ะไปกันต่อฮะซึ่งของรางวัลก็ยังเด้งมาให้เราเรื่อยๆนะฮะ budding โอเคฮะเอา อ่ะบ่อเก็บ mana ฮะเราจะวางไว้ตรงนี้ละกันโอเคป่ะฮะแล้วตัว mana ไกลไป ไว้ประมาณแถวนี้ก่อนฮะฮะโอเคแล้วตัว mana spreader ฮะเราจะวางไว้ตรง นี้ละกันโอเคป่ะแล้วเราเอาคาถาวิเศษเนี่ยฮะกด คลิกขวาแบบนี้นะฮะมันก็จะเล็งมาที่ไอ้เจ้าบ่อนี้ และสิ่งเราจะต้องทำต่อไปก็คือโยนเชื้อเพลิงให้ไอ้เจ้าต้นไม้วิเศษอันนี้ฮะโยนเป็น block of coal ไปก็ได้ฮะแบบนี้ยุบโอเค รอแป๊บหนึ่งนี่ไงฮะมันก็จะเริ่มที่จะกินเชื้อเพลิงเข้ามาแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะเหมือนดอกไม้พวกนี้มันมองไม่เห็นตัว mana spreader แป๊บหนึ่งนะผมต้องจับคู่มันแป๊บหนึ่ง จับคู่มาที่ตรงเนี้ย โอเคฮะนี่ไงมันก็เริ่มเรียบร้อยแล้ว นี่ต้องมานั่งจับคู่ให้มันเวลาเราถือคาถาเห็นป่ะมันจะมีเครื่องหมายกากบาทสีแดงอยู่ก็ต้องจับคู่ให้มันสักนิดนึง โยนเข้าไปว่าแบบเอ้ยดอกไม้โยนเวทมนต์ให้กับอันนี้นะจ๊ะเอ้ยแล้วดูดีพอแบบใส่ shader เห็นป่ะฮะยิงลำแสงสวยงามโอเคตอนนี้ฮะดอกไม้ทุกอันเนี่ยฮะก็จับคู่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเราก็จะโยนเชื้อเพลิงทิ้งไว้แบบนี้นะฮะโยนไปก่อนโยนไปก่อน คือเอาจริงดอกไม้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้หรอกเพราะว่าไอเนี่ยเห็นป่ะฮะตัวยิง mana เนี่ยมันก็ยิงแทบไม่ทันแล้วเห็นป่ะฮะขอคั่นรายการได้ไหม ทุบแล้วก็มาวางตรงนี้เลยมันจะได้ใกล้ๆ เร็วกว่าเดิมตั้งเยอะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นของดีนั่นแหละฮะ แต่ไอ้ mana เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราทุบแล้วเราวางใหม่เนี่ยของที่อยู่ ในถ้วยนี้จะหายไปโอเคป่ะเวทมนต์มันจะหายแล้วอันนี้แหละคือ item อะไร budding อุ๊ย โอ้ยเจ้าผมไฟเนาะอันนี้มันคืออะไรฮะเราใช้ทำอะไรฮะ น่าจะเป็นโต๊ะเวทมนต์อะไรสักอย่างไม่รู้ ค่อยว่ากันไม่รู้ฝากไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยแล้วเนี่ยอะไร Tablet of Awaken โอเคมันก็ เหมือนจะเป็น item ที่ ยังไม่น่าถึงเวลาสำหรับเราฮะเฮ้แป๊บหนึ่งนะมันสามารถเป็น Amethyst Golem แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตมั่วซั่วแป๊บหนึ่ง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 ถ้าเกิดสมมติ อย่างนี้แล้วอย่างนี้ ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงเนี่ย ใช้ยังไงเนี่ย คือเหมือนแบบเราสามารถทำตัวเก็บโกให้เหมือนแบบเป็นตัว golem ที่มันจะเก็บไอ้เจ้านี้ให้เราอัตโนมัติมั้งนะฮะแล้วมันใช้ยังไง มันทำยังไงอ่านสิครับ create mana อ๋อไม่ใช่อ่าน นี่ไง Amethyst Golem ก็คือมันใช้งานได้ดีมากๆเลยอ๋อ และตอนนี้ฮะพอเราได้เวทมนต์เรียบร้อยใช่ไหมฮะสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำฮะนั่นก็คือโยนไอ้เจ้า sapling เนี่ยฮะเข้ามาที่นี่ฟึบแล้วเราก็จะได้ต้นไม้บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสีฟ้าแบบนี้บอกเลยฮะเป็นของดีแล้วมันจะเป็นเส้นทางไปสู่ความสบายของเราในอนาคตนะฮะเราเอา bone meal ใส่เข้าไปแบบนี้ยึบเฮ้ มันคือต้นไม้วิเศษโอเคป่ะฮะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปถัดไปแล้วกันมันเป็นเส้นทางไปสู่เครื่องจัดเก็บ item ให้เราอัตโนมัติโอเคป่ะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ฮะเราก็ได้ทะเลาะกับดอกไม้เวทมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคลิปนี้แหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ FTB Skies อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย